ครับตอนนี้ทีมปั่นจักรยาน ทางไกลนะครับ ก็ได้ออกจากอำเภอบ้านกรวดไปแล้วนะครับ จะมุ่งสู่ปราสาทตาเมือนนะครับ ที่จะไปถึงปราสาทนี้ก็คงจะไปถึงหมู่บ้านหนองคนาก่อนนะครับ จะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายที่ติดกับชายแดน ไทยกับกัมพูชานะครับ หลังจากนั้นก็ออก จากหมู่บ้านคนาก็จะเป็นปราสาทตาเมือนนะครับ ตอนนี้นักปั่นก็ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ
บ้านหนองคันนา บ้านหนองคันนานี่จะเป็น หมู่บ้านสุดท้ายของ ของประเทศไทย ต่อไปก็ จะเป็นเข้าประเทศกัมพูชา หมู่บ้านนี้ก็จะ เป็นที่ตั้งของ ปราสาทตาเมือน ซึ่งเรา กำลังจะไปดูกัน
내게 너의 존재는 마치 공기와 같아. 아침 창문 틈으로 날 비추는 햇살과 같아. 시간이 흐를수록 나에게 더
ครับสวัสดีครับ อ่าตอนนี้พี่เขามาสำรวจไอ้ ปราสาท ตาเมือนนะครับ ก็สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
พี่ยังไงไปยังไงมายังไงปั่นจักรยาน มาจากทางไหนครับ
อ๋อ ทริปนี้นี่ เราคิดว่า จะปั่นตาม เส้นทางโบราณ เส้นทางโบราณเนี่ยก็คือจาก เมือง สมัยก่อนนู่นจากเมืองพระนครไปเมืองพิมาย ก็คือเมืองพระนครนี่ก็ ถ้าเรารู้จักก็อยู่ที่เมือง เสียมเรียบประเทศประเทศกัมพูชา ก็คือแถวนครวัดนครธม มันมีกษัตริย์ โบราณสมัยก่อนที่ชื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดอ่ะ เขาสร้างทางโบราณไว้จากเมืองพระนครของเขาอ่ะมาเมืองพิมาย
ครับ แล้วก็ ในจุดปราสาทตาเมือนเนี่ย จะอยู่จุดที่เท่าไหร่ของอ่าประเทศไทยครับ
ครับ คือจากเมืองพระนครคือคือจากไอ้นัก แถวเมืองพระนครคือแถวนครวัดนครธมอ่ะจริงๆก็คือ แถวนครธมหรือปราสาทบาปราสาทมีจะมีปราสาทบายนเป็น ศูนย์กลางจากเมืองพระนครเนี่ย ไปพิมายเนี่ยจะมี ที่พักคนเดินทางก็คือ มีสิบเจ็ดแห่งก็หมายความว่าต้องพักสิบเจ็ดคืน
ครับ
แล้วของปราสาทตาเมือนเนี่ยจะเป็นแห่งแรกที่อยู่ในเขตประเทศไทยจะเป็น แห่งแห่งที่เก้าก็คือ พักเป็นคืนที่เก้า
ครับ
นะครับเป็นเป็นเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็จะมีไปอีก ทั้งหมดสิบเจ็ดก็คืออันนี้เป็นแห่งแรกเนี่ยแต่ว่าเป็นปราสาทที่เก้า เพราะฉะนั้นก็ไปอีก ไปอีก แปดแห่ง
ครับ
นะครับต้องไปอีกแปดแห่งจึงจะถึงเมืองพิมาย
ครับ เดินทางด้วยจักรยานนะครับ ก็มีทีมงานปั่นมาด้วยกันครับ ครับเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็รู้สึกว่าปั่นมาเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ พูดเล่นๆนะ
ครับ
ถ้าพูดจริงเหนื่อย
ครับ ก็สู้ๆนะครับเฮีย
ครับผม
ครับผม ปราสาทตาเมือนนี่ก็ความเป็นมายังไงครับพี่
ครับเขาก็ถือว่าเนี่ย เป็นที่พักของคนเดินทางนะครับ
ครับ
จากเมืองพระนครจากทางเขมรน่ะ ไปยังพิมายนะครับ แล้วตรงนี้เป็น
ครับ
เป็นจุด พักจุดที่เก้าก็คือหมายความว่าคืนคืนที่เก้า
ครับ
วันหนึ่งก็ จะมีปราสาทแบบนี้นะฮะ ประมาณ ทุกๆยี่สิบกิโลประมาณยี่สิบกิโลจะมีอยู่แห่งก็แสดงว่า คนสมัยก่อนน่ะ จะเดินทางได้วันหนึ่งก็ ประมาณแค่ยี่สิบกิโลก็ก็ต้องพัก ก็ก็จะมีเหมือนกับโรงโรงแรมครับหรือโรงเตี๊ยมนั่นแหละถ้าเป็นภาษาจีนก็โรงเตี๊ยม
ครับ
คืนหนึ่งก็ต้องพักพักพักเช้าก็ต้องเดินทางไป
อ๋อ
ครับ
ครับ
ลองไปดูลักษณะปราสาทนะครับจะเหมือนกัน ทุกแห่งเลยจะเป็นอย่างนี้ทุก ทุกทุกแห่ง
ครับ
แปดแห่งที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเก้าแห่งรวมทั้ง อันนี้ก่อนที่จะไปพิมายว่าจะเหมือนแบบนี้จริงหรือไม่นะครับและจะมีจริงหรือไม่ เราก็จะเดินไป ปราสาทหินพิมายตามเส้นทางโบราณ ซึ่งก็จะไปตามเส้นทางที่มีที่พักของของคนเดินทางก็เหมือนกับถ้าเราพูดจริงๆก็เป็นเป็นโรงแรมนั่นแหละที่พักเพราะฉะนั้นบริเวณนี้คืนหนึ่งก็จะพักค้างคืนที่นี่เช้าก็จะ ไปต่อนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางไปพิมายตามเส้นทางโบราณนะครับ
ครับ
ก็จะไปตาม เอ่อตามปราสาทนี่แหละครับ ว่ามันมีจริงหรือไม่ปราสาทลักษณะอย่างนี้อีกแปดแห่งนะครับ
ครับ แล้วพี่ขึ้นไปข้างบนได้ไหมครับ ข้างบนปราสาทได้ไหมครับ
ได้ครับ ลองเชิญชมครับ อันนี้เขาจะบูรณะแล้วนะครับ
ครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไป
อันนี้ก็จะข้างล่าง ครับ ลองลองขึ้นดูครับ
ไอ้ข้างบนในปราสาทนะครับ ก็คือ ปราสาทก็ อ่าสภาพก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ก็ไม่
ลองดูนะครับ
ครับ
ลองขึ้นมาดู ก็เป็นที่โล่งๆครับเดี๋ยวเราจะไปดูปราสาทอีกแปดแห่งนะครับว่าลักษณะบางแห่งเขาจะบูรณะแล้วก็จะมีอะไรอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็บูรณะแล้ว อันนี้คือแห่งแรกที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ
ครับอันนี้เราเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
ได้ครับเดิน เข้ามาได้
ครับอันนี้ก็คือสภาพอยู่ อยู่ข้างในปราสาทตาเมือนนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ข้างใน
ซึ่งเอ่อ ถ้าภาษาทางกรมศิลป์ก็จะเรียกว่าธรรมศาลานะครับ
อ๋อครับ
ธรรมศาลาแต่เราก็เข้าใจว่าที่พักของคนเดินทางนะครับก็จะพักอยู่บริเวณนี้อันนี้เป็นจุดแรก ที่อยู่ในประเทศไทย แต่แต่เป็น จุดพักที่เก้านะครับจากเมืองพระนคร ของเขมรนะครับจากปราสาทแถวแถวปราสาทบาบายนหรือแถวแถวนครวัดนครธมอะไร
ครับ ครับ
มามานี่ครับ คือคืนที่เก้าแล้วนี่ จะเป็นแห่งแรกของ ที่อยู่ในในไทย ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป หลังที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดทั้งหมดจะมีอยู่สิบ สิบเจ็ดหลังแต่อยู่ในไทยเก้าหลัง
โอ้หลังนี้เป็นหลังแรกใช่ไหมครับ
หลังแรกแต่เป็นหลังที่เก้าแต่หลังแรกของประเทศไทย
โอ้ โอ้หลังหลังที่เก้าไอ้ตั้งแต่อ่า
เมืองพระนคร
ตั้งแต่เมืองพระนครมา
ครับ
โอ้หลังที่เก้านี่อยู่ในในเขตประเทศไทย
ครับหลังที่เก้าอยู่ในเขตประเทศไทย
ครับตอนนี้ก็ ปราสาทตาเมือนนะครับก็
ตามตามเมือง
พี่เขาเดินทางโดยจักรยานมาก็ปั่นจักรยานมาก็ คือสำรวจ ก็คือหลังในจุดต่อไปก็คือเป็นปราสาทอะไรครับพี่
เขาเรียกปราสาททมอจะเป็น จุดที่สิบจากเมืองพระนครมาแต่ว่าเป็นหลังที่สองของของในประเทศไทย
ครับ
แต่เป็นจุดพักจุดที่สิบ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปต่อ
ก็
ใน ใน อี พี หน้าใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เราที่เราจะไปดูเราก็จะไปดูว่า
ครับ
บางแห่งจะเป็นแค่ซากสลักหักพังแต่เป็นร่องรอยอยู่แต่บางแห่งก็บูรณะแล้วบางแห่งก็ยังไม่บูรณะแต่นี่เขาบูรณะแล้ว บางแห่งก็จะบูรณะอย่างอย่างอย่างสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไอ้นี่ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะหลังคามันมันไม่มีครับ แต่มีบางที่ที่เขาบูรณะก็จะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งเราจะได้ดู ว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ลักษณะโครงสร้างจะเหมือนกันนะครับจะเป็นช่อง หน้าต่างแบบนี้
ครับ
เหมือนเหมือนกันหมด
เป็นโครงสร้างคล้ายๆกันเหมือนกัน ทุกปราสาทนะครับ